สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda พาลุยพากินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ karnda ก็จะขอพูดเป็นภาษากลางนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนบางท่าน FC บางคนที่อาจจะฟังไม่เข้าใจนะคะ เวลา karnda พูดเป็นภาษาเหนือเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางค่ะ คลิปนี้ karnda ก็จะพาดูร้านต้นไม้ค่ะ ไปเจอร้านต้นไม้ ก่อนอื่นก็จะขอบอกก่อนนะคะว่า karnda อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็มาหาดูนะคะ ต้นไม้ราคาหลักสิบค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็คือแบบว่าราคานี่จับต้องได้นะคะ สำหรับร้านที่ karnda พาไปดูวันนี้ก็จะอยู่แถวแถวสันทรายนะคะ ตะเคียนคู่ค่ะ แถวแถวขนส่งใหม่อะค่ะเนาะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็แวะไปดูนะคะ ต้นไม้ราคาหลักสิบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เกิน100ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นเนาะสวยๆ ราคาไม่เกิน100 บาทค่ะ
อย่างนี้ต้นละ 100ครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีนะคะ
เท่าไหร่
เขาก็จะมีลดแลกแจกแถมให้ด้วยค่ะ เรียนเชิญแวะมาดูมาชมนะคะ เดี๋ยว karnda ก็จะพาดูว่ามีต้นอะไรบ้าง แล้วก็จะบอกชื่อด้วยนะคะว่าต้นไหนชื่อว่าอะไรนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่นะคะต้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าต้นอัญมณีเงินนะคะ อัญมณีเงินค่ะ เป็นต้นไม้ตระกูลแก้วกาญจนานะคะ หรือว่าอโกนิมาค่ะ เพาะพันธุ์ด้วยกันปักกิ่งปักชำค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ต้นนี้ก็ราคาไม่ถึงร้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80 บาทค่ะ สวยๆเลยค่ะ กัดลายสวยๆเลยนะคะ ใครอยากได้อยากตำก็เชิญเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นต้นเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ เสน่ห์นางพิมพ์จะมีต้นคล้ายกันนะคะ หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ เรียกว่าเสน่ห์ขุนแผนนะคะ แต่จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ เขาจะมีความเป็นสีชมพูนิดๆค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นต้นเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์นี่ก็ราคากำลังมาแรงเลยค่ะตอนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าทางไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่ที่เชียงรายนะคะ ร้านที่ karnda ไปเจอมานี้ ต้นหนึ่งราคาไม่เกิน100บาทค่ะ อยู่ที่ประมาณ 75 บาท 80 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อหลายต้นก็ลดให้ด้วยนะคะ พ่อค้าใจดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้เป็นต้นไม้ตระกูลอโกนิมาเหมือนกันนะคะ เรียกว่าต้นทองนพคุณค่ะ ฟังจากชื่อเขาแล้วก็น่าจะรู้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือต้นคล้ามยุรานะคะเพื่อนๆ มีความสวยงามในตัวของเขาเองนะคะ สวยมากๆค่ะ ถ้าเรานำมาปลูกดูแลดีๆใบเขาจะเป็นพุ่มสวยมากเลยนะคะ ต้นคล้ามยุรานะคะ ต่อไปค่ะ เป็นต้นบัลลังก์เงินนะคะ สำหรับต้นบัลลังก์เงินนี่ก็เป็นต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ อย่าลืมแวะดูต้นไม้สวยๆค่ะ ราคาหลักสิบนะคะ